มาดู พรรคที่เราได้พูดคุยกับ หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคอะไรต่างๆนะครับนอกจากบางพรรคที่ได้คุยเพิ่มเติมก็คือพรรคไทยสร้างไทยของคุณ หญิงสุดารัตน์เกชุดาพันธ์นะฮะ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่า ตอนนี้สสพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย โฉมใหม่เป็นไงฮะ เพราะว่าตอนเมื่อสักหลายปีที่แล้วเนี่ยสสที่ถูกเลือกเข้าไปของพรรคไทยรักไทยสร้างไทยเนี่ย หลายคนเหมือนคล้ายๆเป็นกบฏอ่ะกบฏกับคุณหญิงสุดารัตน์ซะเองนะ ครับอันนี้ของเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ พอได้ไปเป็นสสในนามของพรรคไทยสร้างไทยแล้วเนี่ย นะครับสสปาร์ตี้ลิสต์หรือสสอะไรก็แล้วแต่ 3-4 คน ไปโหวตตรงข้ามกับนโยบายพรรคนะฮะ กับหัวหน้าพรรค ของเดิมมีปัญหาเรื่องการบริหารนะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าดูภาพลักษณ์ของคุณหญิงหน่อยเนี่ย ผมว่า ท่านเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว นะครับหลักการดีอยู่แล้วนะครับหลักการดีอยู่แล้วประสบการณ์ก็โหในวงการการเมืองก็หลายสิบปีนะครับ ผมคิดว่าเข้มข้นขึ้น แต่ถ้าท่านตอบมา7ข้อที่เรายื่นไปนะเราจะเห็นชัดขึ้นไปเลยว่าวิสัยทัศน์ของพรรคท่านเป็นยังไง นะครับเพราะตอนที่เราได้ไปยื่นเนี่ยทางผู้อำนวยการพรรคก็ มอบหมายให้นายทะเบียนนะครับมาเป็นคนรับข้อมูล นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เข้ากรรมการบริหารพรรค นะครับซึ่งตรงเนี้ย เรายังรอคำตอบอยู่นะครับ ก็จะได้รู้ทิศทางว่าน่าเลือกไหมนะครับ แต่ ถามผมก็ว่า พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีความเป็น คือความเข้มแข็งของพรรคเนี่ยภาพลักษณ์คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ค่อนข้าง มีอุดมการณ์นะมีอุดมการณ์นะครับ มีพรรคลีก พรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยเนี่ยของ นะครับท่าน พรรคภูมิใจไทยนะฮะ ถามว่า เป็นพรรคที่ พูดง่ายๆว่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าทางหัวหน้าพรรคเองเนี่ยก็มีประสบการณ์สูง คุณหนูเนี่ยฮะ นะครับพี่หนูของเราเนี่ยฮะมีประสบการณ์สูงท่านอนุทินชาญวีรกูลมีประสบการณ์สูงแล้วอย่างหนึ่ง ตอนที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยในยุคของท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ก็มีผลงานที่เราได้เรียกร้องไว้เนี่ย นะครับตอนนั้น ท่านอนุทินก็มีการทำ MOU 4 กระทรวงที่ท่านดูแลอยู่ก็คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวง ศึกษาธิการกระทรวงแรงงานกระทรวงอวนะฮะว่าให้เอาวิชาประวัติศาสตร์วิชาหน้าที่พลเมืองวิชาจริยธรรมกลับมาสู่การเรียนการสอน ซึ่งก็โอเคครับทำเลย เข้าไปสู่ระบบ แล้วพวกผมก็เข้าไปยื่นเอกสารแล้วก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เข้าระบบ นะครับเพราะว่า เราได้ไปที่ ผู้อำนวยการปกครองท้องถิ่น แล้วได้เข้าประชุมร่วม ก็เลยเห็นเอกสารว่าได้มีเอา วิชาประวัติศาสตร์วิชาหน้าที่พลเมืองวิชา จริยธรรมเนี่ยตามหลักสูตร 904 เข้าสู่ระบบของมหาดไทยนะฮะ ของมหาดไทยแล้ว นะครับส่วนของกระทรวงศึกษาเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้พูดถึง นะครับแต่พูดง่ายๆมีการทำงานที่เห็นเป็นประจักษ์ว่ามีการเอาหลักสูตรที่มันหายไปจริงๆเอากลับมานะครับอันนี้ที่เป็นผลงานนะในแง่ที่เราเรียกร้องไว้นะฮะ แล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็มีผลงานอีกผลงานหนึ่งเมื่อสักเดือนที่แล้ว2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ยังไม่ยุบสภาเนี่ย เพราะท่านขึ้นมาเป็นนายกได้แค่2เดือน นะครับ ท่านได้ตั้ง นะครับรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีนะฮะท่าน บวรศักดิ์ นะครับบวรศักดิ์ มาเป็นที่ปรึกษานะครับ ปรากฏว่ามีการร่าง นะครับพรบคุ้มครองเขาเรียกร่างระเบียบคุ้มครองพระพุทธศาสนาขึ้น โดยมีการไปพูดคุยกับพระสังฆราชมาเป็นอย่างดีครับจนเกิดร่างนี้ขึ้นมา เกิดระเบียบคุ้มครองพระพุทธศาสนาขึ้นมา